คอตอนนะคะทำ facial contour ค่ะ โดยการฉีด Multi Cell ค่ะ เอาเซลล์จากร่างกายตัวเองเนี่ยค่ะ ย้ายที่มาอยู่บนใบหน้าค่ะ จะฉีดทั้งหมด สาม บริเวณด้วยกันนะคะ อันแรกก็คือหน้าผากค่ะ สันจมูกค่ะ แล้วก็ร่องแก้มค่ะ จุดหลักๆเลยค่ะ จะเป็นบริเวณหน้าผาก ที่รู้สึกว่ามันเป็นหน้าผากแบบบุ๋ม แต่ตอนนี้คือแบบ slope สวยมากค่ะ ซึ่งหลายๆคนทักค่ะว่าสวยขึ้นโดยที่เขาไม่ได้รู้ว่าเราไปทำอะไรมา จริงๆ เรื่องพักฟื้นนะคะเขาต้องเลือกที่จะทำศัลยกรรมจากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนาะซึ่งเราดูรีวิวจากธีรพรมามากค่ะ เรื่องพักฟื้นก็คือศูนย์ไม่ได้กังวลเลยค่ะ ของคอตตอนมันเป็นแค่การ move หรือว่าการฉีด Multi Cell เข้าไปก็เลยไม่มีต้องพักค่ะทำเสร็จก็คือไปทำงานได้ปกติค่ะ คือมันไม่ได้เติมมาจน overdose หรือว่ามันเหมือนปลาทองเหมือนคนอื่นอะใช่ แต่ว่าอันนี้มันมันพอดี เลยรู้สึกว่ามันไม่ต้องไม่ต้องพักฟื้นค่ะ ใจฟูเลยค่ะ รู้สึกว่าคุ้มแล้ว <laughs> และคุ้มมากนะคะ คือไม่ได้ต้องเติมไปในทุกๆปี คือมันเป็น long term usage ที่เติมหนึ่งครั้งแล้วก็ sustain ใช้ได้นานค่ะ รู้สึกคุ้มค่าแล้วก็ตัดสินใจถูกค่ะที่เลือกทำที่นี่ ถ้าการดูแลสิ่งที่ชอบที่สุดเลยคือเขามีสระผมให้นะคะทุกคน <laughs> คือมันจะเป็นเรื่องที่คนที่ทำศัลยกรรมเนี่ยค่อนข้าง concern เนาะว่าเวลาที่เราไม่ไม่ได้ไม่ได้พร้อมที่จะดูแลตัวเองมากขนาดนั้นอะที่คลินิกเนี่ยเขาก็จะมีบริการ offer ให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสระผมล้างแผลนัด follow up ล้างแผลทุกอ่าห้าวันแรกค่ะ รู้สึกว่าอุ่นใจค่ะ หรือเวลาที่ text หาเซลล์ที่ดูแลค่ะ หรือว่าคนที่ดูแลเขาตอนนะคะ เขาก็จะตอบตลอดเวลา available ตลอดค่ะ เวลาที่เรามีปัญหาอะไรก็ก็รู้สึกอุ่นใจนะคะ เหมือนมีเพื่อนอยู่ข้างๆค่ะ ถ้าในส่วนของทีมแพทย์อะค่ะ ที่เขาต้องเลือกทำศัลยกรรมที่นี่หลักๆ เลย ก็เพราะทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแนะนำออกแบบหรือว่าหานวัตกรรมที่มันเหมาะกับความต้องการของเรามากที่สุดค่ะให้เรา ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นการใส่ใจในทุกขั้นตอนจริง ๆทำให้มันเหมือนการ customize อะเวลาที่เราทำมันไม่ใช่หน้าเราจะเหมาะกับกับสิ่งที่คนอื่นเคยทำมา โดยเฉพาะที่นี่เหมือนทำให้งานงานศัลยกรรมมันเป็นงาน art ที่มัน perfect ค่ะ ก็นอกจากทีมแพทย์ที่มีประสบการณ์มานานกว่า สี่สิบ ปี เป็นเหมือน pioneer ของวงการศัลยกรรมค่ะ คอตอนก็รู้สึกว่าที่นี่แหละเป็นที่ที่ตอบโจทย์และก็ตรงใจที่สุดแล้วค่ะ ก็ธีรพรเป็นทีมอาจารย์แพทย์นะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้าน facial contour หรือใบหน้าของเรา โดยที่ในทุกๆเคสที่เข้ามาค่ะ โดยเฉพาะตัวคอตตอนนะ เหมือนได้รับการ customize ก็คือไม่ใช่ทุกอย่างกับทุกคนจะเข้ากับเราอะค่ะ ทางทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็จะดูจุดที่เราต้องการเติม หรือว่าจุดที่เราขาดหายไป เฉพาะจุดเลยค่ะ ก็สำหรับใครที่ยังลังเลอยู่นะคะเขาก็รู้สึกว่าการทำศัลยกรรมครั้งนี้ค่ะ ไม่เจ็บไม่ต้องพักฟื้น แถมยังทำให้เรามั่นใจขึ้นอีกด้วย แบบนี้ไม่ทำไม่ได้แล้วไหมคะ อย่าลืมมาทำกันเยอะๆนะคะ ที่ธีรพรค่ะ